สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกนิกา เค เอ็น อี นะคะ ก็แบมเองนะคะทุกคนวันนี้แบมพาทุกคนมาทาน Korean barbecue กันค่ะทุกคนอยู่ที่ Oceanside นะคะ ที่อเมริกานี่แหละ ก็ที่นี่นะคะ Korean barbecue มีเยอะมาก แล้วก็มีชาบู แต่เขาจะไม่มีเป็นหมูกระทะเหมือนบ้านเรานะคะ ที่มาแบบทั้งย่างแล้วก็น้ำซุปนะคะ คือแบมยังไม่เคยเจอ นอกจากว่าเราต้องซื้อกระทะมาทำเองที่บ้านนะคะ ถ้าอยากกินเป็นแบบบาร์บีคิวก็ต้องไปร้าน Korean barbecue ถ้าอยากกินแบบน้ำซุปก็ต้องไปร้านชาบูชาบูนะคะทุกคน เออ วันนี้ก็อันนี้แบมสั่ง beef belly ไปนะคะทุกคนเป็นเนื้อเป็นพุงเรียกอะไรหมูอ่าเนื้อสามชั้น ก็อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน เขาจะมีเครื่องเคียงมาให้ก็จะมีพวกกิมจิ แล้วก็มันฝรั่งบด แล้วก็ผักดองต่างๆนะคะ อร่อยทุกอย่างเขาจะมีน้ำซอสสามอย่างให้เรานะคะ ก็แบบไม่แน่ใจว่าซอสอันส้มๆที่เราเพิ่งจิ้มไปมันคืออะไรนะคะ แต่มันอร่อยมากเลย จริงๆแบบมีซอสอ่าอ่าน้ำจิ้มพันท้ายอยู่ในกระเป๋านะคะแบมจะชอบพก แต่คือน้ำซอสเขาอร่อยจริงๆแบมก็เลยไม่ได้เอาขึ้นมานะคะทุกคน ส่วนอันนั้นแบมคิดว่าน่าจะเป็นหัวไชเท้าแบบดองหรือเปล่า แต่มันรสชาติหวานมากๆนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย อันนั้นก็จะมีพวกกิมจิพวกอะไรต่างๆ อันที่มันเป็นแท่งๆสีส้มๆตรงข้างกิมจิ อร่อยมากทุกคน แต่แบมก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะคะ ลืมถามพี่พนักงานนะคะ คือแบมหิวมากก็มา แล้วก็กินอย่างเดียวตั้งกล้องแล้วฉันก็คือแบบกินกินกินอย่างเดียวนะคะทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะ คือไม่ได้ทักทายอะไรในคลิปเลยเพราะว่าเสียงในร้านดังมากค่ะทุกคนค่ะ มันก็พูดกับแบมไป แต่เอาจริงๆเสียงคือดัง อันนี้น้อง robot นะคะมาเสิร์ฟอาหาร แต่คือน้องมาเสิร์ฟแล้วเราเหมือนเราไปไม่ทันน้องหรือเปล่าแบมแบมยืนแล้วนะ แล้วก็กำลังจะไปหยิบอาหาร แล้วน้องก็หนีแบมไปเลย แล้วสุดท้ายออเดอร์นั้นแบมก็ไม่ได้นะคะ คือเป็นไก่ทอด น้องเอาไปเสิร์ฟให้โต๊ะอื่น ทุกคน คือ งงมาก แต่ก็ไม่เป็นไรเราสั่งอาหารเต็มโต๊ะแล้วเราสั่งได้เรื่อยๆนะคะ ในร้านนี้นะคะก็จะมีเวลาให้สองชั่วโมงนะคะทุกคน สองชั่วโมงเป็น limit นะคะ แต่แบมอยู่ไม่เคยถึงสองชั่วโมงสักที อันนี้กินหอยนางรมนะคะทุกคน โอ้ยแซ่บหลาย ตัวใหญ่มาก ไม่นานมากแล้วที่ไม่เคยเจอหอยนางรมตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ คือหวานเจี๊ยบอร่อยมาก กินต่อค่ะทุกคนก็ย่างไว้เยอะเนาะ ก็มารับผิดชอบอาหารในจานตัวเองนะคะ ส่วนน้องฮอตพอตนะคะ เขาจะชอบเป็นวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นหรือเส้นแก้วอย่างเงี้ย เขาจะชอบมากๆเลย แบบ กินอย่างเดียวคือเป็นกินเส้น <laughs> ชอบกินเส้น พวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้นะคะ เอาอย่างอื่นให้ก็ไม่ค่อยกินนะคะทุกคน อ่า สู้ๆ กินไป อันนี้ผักนะคะ กินแก้มกัน แก้เลี่ยนนะคะ เพราะว่า ส่วนใหญ่เมนูก็จะเป็นแบบอาหารที่แบบว่ารสชาติหวานๆ แล้วเราก็เป็นคนชอบกินแบบว่ากินของมันไง หวานกับมันมาเจอกันก็มันก็เลี่ยนมากๆเลยค่ะทุกคน มันก็บางทีกินข้าวช่วย แล้วก็กิน เอ่อ ผักช่วยนะคะ เพื่อที่ว่าไม่ให้มันเลี่ยนจนเกินไปนะคะ แต่ตอนนี้น้องฮอตพอตก็เริ่มอยู่ไม่สุขแล้วนะ เพราะว่าน้องอยากเล่นกับหุ่นยนต์แล้วน้องก็เริ่มร้องไห้นะคะ จริงๆคลิปยาวกว่านี้มากๆเลยนะคะ แต่น้องฮอตพอตคือดื้อมากๆ ทั้งร้องไห้ทั้งกรี๊ด อันนี้คุณแม่ก็สนที่ไหน คุณแม่ก็บอกว่าเราจ่ายตังค์มาแล้วเราก็ต้องกินให้สุดๆไปเลย มันก็จัดหอยนางรมอีกค่ะทุกคนคะ วันนั้นกินหอยนางรมเยอะมาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณหกตัวนะคะทุกคน คือมันอร่อยแล้วก็สดจริงๆนะคะ แล้วดูกับข้าวเขาสิคะ คือแซ่บมากค่ะ เขามีเมนูหลายอย่างให้เลือกนะคะ จริงๆแล้ว แต่เรามากินเฉพาะเจาะจงมากเลย เพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากกินอะไร มันก็สั่งตามที่บำอยากกินนะคะ แต่เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ มันจะลองเมนูใหม่ๆของเขาดูนะคะ เขาจะมีพวกกุ้งแล้วก็ปลาหมึก อ่า มีคอร์นชีส มีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ เราก็เพลิดเพลินกับการดูหุ่นยนต์ไปค่ะทุกคน น้องหุ่นยนต์ทำงานได้ดีมากเลย ซึ่งฮอตพอตคือชอบมาก แล้วเราสามารถลูบหัวน้องหุ่นยนต์ได้นะคะ เวลานั้นน้องมาอย่างเงี้ยฮอตพอตก็จะให้แบบแบบลูบช่วยพาไปลูบหัวน้องหุ่นยนต์นะคะ น้องก็จะทำหน้าตาแบบ happy อะไรอย่างเงี้ย เหมือนสัตว์เลี้ยงอะค่ะ แล้วดูน้องกินนะคะ ทุกคนไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ สวบเข้าไปเลยค่ะลูก แล้วเดี๋ยวเราค่อยล้างมือเอา กินเลยเอาที่ลูกมีความสุข เพราะว่าถ้าลูกมีความสุขมามีก็จะมีความสุขนะคะ เพราะว่าไม่มีใครมากวนเราเวลากิน น้องชอบมาก แล้วก็ไม่ยอมใช้ส้อมไม่เป็นไรหลังจากนี้แบมก็ไปล้างมือให้ลูกนะคะ ส่วนแบมก็หมูไหม้แล้วค่ะทุกคนค่ะ เกรียมเชียร์กินไม่ทันค่ะทุกคน สั่งมาเยอะ เจ้าสลัดนั้นคืออร่อยมากนะคะทุกคน เขาทำน้ำซอสสลัดได้อร่อยมาก แบมวนมากับหอยนางรมอีกแล้วนะคะ คือชอบ แบมเป็นคนที่ชอบหอยนางรมนะนะคะ ดูอ่ะโชว์ละหนึ่ง จิ้มไปค่ะ อ้าว เอาเลย ตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหมคะทุกคน คือเต็มปากเต็มคำมากๆค่ะ คุณแม่ปลื้ม ต่อไปก็ โอเค น้องฮอตพอตบอกว่ามัน มันเลอะกางเกงนางก็ร้องไห้ คุณแม่ก็เอาออกให้ โชว์สลัดนิดนึงนะคะ เพราะมันอร่อยจริงอะไรจริงค่ะทุกคน แบมชอบมากๆเลยสลัดอันเนี้ย อ้าว ลอง ทุกอย่างหวานหมด แล้วก็เลี่ยนหมด หลังจากที่เราเริ่มอิ่มแล้วทุกอย่างคือแบบเลี่ยนหมดเลยนะคะทุกคน แต่ก็กินสู้ตายให้คุ้มกับราคาค่ะทุกคน เพราะว่าเอาจริงๆแบมสั่งไปแค่สองรอบเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้กินเยอะมาก เท่า เท่าที่แบบ เท่าที่ควรนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร มาอีกแล้ว เออ เรานี่ชอบจริงอะไรจริงนะคะ กับหอยนางรมเนี้ย อ้าว กินค่ะคุณแม่สู้ๆ เออ <laughs> บอกตัวเองนะคะทุกคน บอกสู้ๆนะ อ่า ค่อยๆ น้องคะพอดบอกผมพอแล้วแม่ ขอพักก่อนนะ อันนี้คือบอกได้เลยว่าแบบเริ่มอิ่มแล้วนะคะ เริ่ม เริ่มตื้อๆละ กินน้ำเยอะมากๆนะคะทุกคน แต่คือใจยังอยากสู้อยู่ไง แต่กระเพาะนี่คือไม่ไหวแล้วทุกคน เริ่มบ่นละ <laughs> เริ่มคุยนู่นคุยนี่ไปเรื่อยนะคะ ให้ย่อยนิดนึง อย่างที่บอกว่าที่นี่มีเวลาจำกัด สอง ชั่วโมงนะคะทุกคน แบมก็ไม่รู้ว่าเรานั่งไปกี่ชั่วโมงแล้วนะคะ น่าจะไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำนะ ถ้าแบมจำไม่ผิด <laughs> นี่แบมก็มองซ้ายมองขวาแล้วทุกคน เตรียมหาพนักงานมาเก็บเงินค่ะ พอน้องฮอตพอตก็เริ่มงอแงแล้วนะคะทุกคน แบมก็เลยต้องรีบไปค่ะ เพราะว่าน้องคงจะง่วงอะค่ะทุกคน แบมรอใบเสร็จมาอยู่นะคะ เรียกพนักงานแล้วทั้งหมด สามสิบห้า เหรียญนะคะ แล้วก็แบมให้ทิปให้อะไรทั้งหมดก็ สี่สิบ เหรียญนิดๆค่ะ ถือว่าวันนี้สุดยอดเลยค่ะ